และนี้นะคะ เราก็ไปได้ superfood สุดยอดของอาหาร ทั้งในปัจจุบันและอนาคตที่เขาบอกกันว่าอีกหน่อยอาจจะต้องเป็นอาหารของนักบินอวกาศกันเลยทีเดียว เพราะว่ามันมีโปรตีนและคุณค่าทางอาหารสูงมาก ไปได้มาจากร้านอีสานเจ้าเดิมอีกแล้วค่ะ นี่คือผำนะคะ ล้างมามาสามน้ำแล้ว อ่า แล้วเรามาตัก เมนูของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นเมนูที่ ไปถนัดมากเลย นั่นก็คือ พาสต้า เดี๋ยวไรหูอยากไม่ใช่พาสต้า เราจะทำ ลิงกูนี่ ผำ ใส่กุ้ง อ่าเพราะว่า ทุกคนก็คงเคยกินแบบยำผำแกงผำนู่นนี่อะไรเงี้ยเนาะ เราก็เลยอยากจะเอามาลองทำให้มันเป็นแบบว่า แบบอื่นที่มันดูแตกต่างดูบ้าง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะอร่อยแค่ไหน หอมหัวใหญ่ของเราเริ่มใส่แล้ว ขั้นตอนต่อไปใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ อ๋อต่อไปนะคะ กุ้งที่เราแกะเตรียมไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย โอ้โห มันกุ้งสีสวยมากค่ะแม่ ผัดให้กุ้งสุกประมาณนึงนะคะ กุ้งสุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วแน่
เพสโต้
ผำ superfood แน่ โอ้โห สีสวยมากอ่ะ ก็เอาผำลงไปผัดนะคะ แล้วก็ใส่เส้นลงไปจ้า ใส่เส้นเสร็จ ปรุงรสด้วย พริกไทยอืม หน้าตาดีอ่ะ เราต้องทำให้แบบว่าโลกนี้รู้จักผำนะ ด้วยการที่เอามาทำ พาสต้า เสร็จแล้วนะคะ ลิงกูนี่ พาสต้า โดยไข่ผำใส่กุ้งด้วย เดี๋ยวเรามาชิม ตึนตึนตึน อ่านี่นะคะ หน้าตาดูเป็นแบบเพรสโต้มากของฝรั่ง แต่ไม่ใช่ มันคือผักจะมาลองกินให้ดูก่อน มันอร่อยดีนะแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นรสชาติผำที่เคยกินอ่ะมันไม่กรุบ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 แล้วอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าพลอยแบบเอาไปผัดนานเกินไปน้ำมันเลยออก มันเลยมีความแบบ เหมือนเหมือนเหมือนเอาผักชีไป บดอะไรอย่างนั้นน่ะแต่ว่า อร่อยดีอร่อยดีหอมหอมเนาะมันมีกลิ่นของมันเนาะ อืม อืม เหมือนเพสโต้เลย คราวหน้าถ้าทำจะแบบ ไม่เอาไปทำให้มันสุกนานน้ำมันจะได้ไม่ออกแบบ ผัดปุ๊บเราขึ้นเลยจะได้กลับกรอบอ่ะถือว่า ดีค่ะอร่อย